สนับสนุนโดย Miracle ซี อี วิตามินลดสิว ผิวใส เกรดพรีเมียม ช่วยลดปัญหาการเกิดสิว ค่ะ กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้มีชื่อช่วงว่า In Trend ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะนำเรื่องที่ In Trend นะคะ ในกระแสตอนนี้มาคุยกันมาแนะนำนะคะ
อืม ถูก
หรือในบางครั้งนะคะ บางตอนเราก็จะมีการเชิญแขกรับเชิญพิเศษนะคะ มาร่วมในรายการค่ะ
ตอนนี้ที่ In Trend In Trend ก็ฝากร้านเลย ยัง In Trend อยู่
การขายของผ่านผ่านโซเชียลมีเดีย
ถูก ผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหละผ่านเว็บไซต์อย่างนี้ฝากร้าน
อืม
In Trend มาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ค่ะ
เรื่องที่เราจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ก็เป็นเรื่องอะไรที่ In Trend In Trend อยู่ ต้องถามคุณพี่ก่อน คุณพี่เคยอยากฝากร้านกับเขาบ้างไหม
ฝากร้านเหรอคะ ก่อนจะฝากร้านคุณพี่อยากมี Product เป็นของตัวเองก่อนค่ะคุณน้อง
อ่ะอยากใช่ไหมล่ะ
อยาก
อ่าอยากมี product อะไรคะ
อูเยอะมากเลยค่ะ อย่างล่าสุดเร็วๆนี้คุณพี่ก็เคยคิดว่าเอ้คุณพี่อยากมีเสื้อผ้าเป็นของตัวเองอะ plus size อะไรแบบเนี้ย
โอ้ยมีตลาดอยู่นะคุณพี่แบบแบบเก๋ๆของ
อ๋อไม่เนาะ
plus size อย่างเงี้ยบางคนเขาชอบแต่งตัว
แต่ว่ามันทำยากคุณน้องได้แต่ฝันไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงเมื่อไหร่ใช
ฝันอยู่ใช่ไหม มาดูนี่กันดีกว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้
่ ค่ะ
เป็นคนที่ทำให้ฝันที่เป็นจริง คือเธอก็อยากมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองเธอก็มีเลยนะคะ
อ๋อ
อ้าวเลิศไหมล่ะเลิศไหมล่ะ
ดีจังเลยค่ะเดี๋ยวคุณพี่จะได้ศึกษาเคล็ดลับจากเธอนะคะ
ซึ่งเธอไม่ได้เรียนด้าน fashion designer มาด้านโดยตรงด้วย
ว้าว
อ๋อแต่สามารถมีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วก็ดังไปไกลด้วยค่ะคุณพี่
ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เลยดีกว่านะคะ คุณอ้อม Sukanya Poljak ค่ะ เจ้าของแบรนด์ ZuZa fashion ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณอ้อมนะคะ ค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะให้อยากให้คุณอ้อมช่วยอธิบายนิดนึงตามที่น้องอรุเขาเกริ่นไปแล้วว่าเอ่อคุณอ้อมเนี่ยไม่ได้เรียนด้าน fashion designer มาก่อน ถูกไหมคะ แต่ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงมีแบรนด์เป็นของตัวเองได้
ใช่ค่ะ
อืม
จุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรยังไงคะ
เอ่อ แรงบันดาลใจมาจากตัวเองมากกว่าค่ะ เป็นคนชอบแต่งตัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนชอบ
อืม
colorful แล้วทีนี้ตัวเองก็เคยเป็นนางแบบนักแสดงมาก่อน
ค่ะ
อืม
ก็ได้ดูนู้นดูนี่ดูนั่นไปเที่ยวทั่วโลก แล้วก็ได้ออกงานบ่อยๆอะค่ะ
อืม
ก็เจออีกสังคมหนึ่งที่เขาชอบใส่ผ้าลูกไม้
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งแบบ เฮ้ย เราทำไมอะคนแก่ต้องใส่ผ้าลูกไม้ ทำไมพวกวัยรุ่นต้องใส่แค่ชีฟองหรือผ้าแบบพื้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมพวกเราไม่ใส่ผ้าลูกไม้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยมีความคิดว่า ตัวเองน่าจะใส่ผ้าลูกไม้สวย คนทุกคนน่าจะใส่ผ้าลูกไม้สวยอะค่ะ ก็เลย
ก็เลยเลือก
เลือกที่จะมาทำ
มาทำแบบตอนแรกก็คือทำใส่เองก่อนใช่ไหมคะ
แบรนด์ ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปถ่ายที่สเปนค่ะ
อ
แล้วทีนี้พอ
ื
พอกลับมาจากสเปนปุ๊บ
ม
เราก็เอาภาพที่ถ่ายนั่นนะคะ มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เหมือนโพสต์เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากจนแบบตอบไม่ไหวเลยค่ะ
คือแบบว่ามีแต่คนชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณสามีก็เลยช็อกว่า เฮ้ย ฉันถ่ายรูปสวยเหรอ ไม่จริงค่ะ นางแบบสวยค่ะ
<laughs> ก็เสื้อผ้ามันก็อยู่ที่นางแบบด้วยเนาะใช่
เออ อ่ะใช่
ใช่ใช่
ไหม
ใช่
ค่ะ
อ๋
ตอบนาง
นางแบบสวย
อ
แบบสวย
เนาะ
ถูกค่ะนางแบบก็ต้อง present ให้ดีก่อนใช่ไหม
ตายอยู่ที่ไม้แขวน นะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออทีนี้นะคะที่ทราบมาเนี่ยชุดที่คุณอ้อมเนี่ยออกแบบเนี่ยถูกใจมากถูกใจของมิสสิงคโปร์มากเลยเล่านิดนึงได้ไหมไปถูกใจกันยังไงเนี่ยหรือว่ามาจากสเปนอันเนี้ยแหละหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อเนื่องจากสเปนเนี่ยแหละค่ะไป ไปถ่ายชุดยาวเป็นชุดราตรีอ่ะ
อ๋อ อืม
สีแดง แล้วพอโพสต์ไปปุ๊บ อ้อมก็เคยอยู่สิงคโปร์อยู่แล้วใช่ไหมคะมีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ย
อ่ะค่ะ
เขา connection ก็มีค่ะ แล้วทีนี้พอโพสต์ไปแล้ว เขาก็บอกว่า ส่ง message มาบอกว่า
อ๋อ
ฉันชอบชุดนี้มากเลย ฉันเป็น เอ่อ manager ของ Miss สิงคโปร์ ซึ่งจะไปประกวด Miss World
อ๋อ
ว้าว
ฉันอยากให้คุณออกแบบให้หน่อย แต่ตอนนั้นนะอ้อมอะคิดว่าเขาอะพูดเล่น
อ๋อ
แซวเล่นอะไรเงี้ย
หรือว่าแบบใครมาแซวเล่นอย่างงี้
ใช่ ใครจะไปนึกล่ะคะ ก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรค่ะ ก็แค่หัวเราะ
อ่ะ
<laughs> จบ
หยิ่งหยิ่ง
หญิง
ยิง
ดูเหมือนหยิ่งเขาคงคิดว่าเราหยิ่ง
หญิง
<laughs> แล้วพอสักสองสามวันเขาก็ส่งกลับมาอีกว่า พูดจริงๆนะ มีเวลาแค่สองอาทิตย์เท่านั้น
ว้าว
ตัดให้มิสสิงคโปร์ไปประกวดมิสเวิลด์ที่บาหลีได้ไหม
อืม อืม
<laughs> โอ้โห
อ้อมก็อึ้งไปเลยค่ะ ไม่ตอบอะไรกลับ โทรศัพท์ทันทีหาสามี baby
อ่า
จริงเปล่าเนี่ย พูดเล่าให้เขาฟัง เขาก็บอกว่าใครล่ะ ก็เอ่ยชื่อคนนี้ เพื่อนผมเอง
อ
อืม
อืม
ืม
เราก็เลย contact เขากลับ ปรากฏว่าเขาจะเอาจริงๆค่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้มีแบรนด์ถูกไหมคะ
ยังไม่ได้มีแบรนด์ค่ะ
ก็คือแค่เขาแบบสนใจว่าเห็นเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยแหละที่เราตัดใส่เองเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
ถามนิดนึงพอดีแอบเข้าไปดูเว็บไซต์ด้วย
ค่ะ
มียอดไลค์ห้าหมื่นกว่าคนเลยอะ
ใช่ค่ะ ใช่อ้อ
ไม่ธรรมดา
อ้อมถึงบอกว่าถ่ายรูปลงโซเชียลปุ๊บจาก คอลเลกชันสเปนนะคะ
อืม
ก็มีคนไลค์เป็นหมื่นแล้ว
ก็มามาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะเอาแล้ว
ใช่ค่ะพอเปิดแบรนด์ปุ๊บ ตั้งชื่อแบรนด์อะไรปุ๊บ พอหน้าแบรนด์มาเลยค่ะ
มาเลย
ตอนนี้มีช่างประมาณสิบคน
อืม อ
โอ้โหใหญ่นะช่างสิบคนน่ะ
ื ม
ใช่ค่ะ
ช่องทางการขายหลักนี่ก็คือผ่านเว็บไซต์จะเยอะกว่าใช่ไหมคะณตอนนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็มีลูกค้าประจำตอนนี้
อ่า
ซึ่งอย่างคุณหนึ่งวาชินีเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
อืม
เป็นลูกค้าประจำเลยค่ะ ประจำบ่อยมากจนแบบ พี่หนึ่งคะ ตัดไม่ทันค่ะ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยค่ะชุดที่แล้ว ต้อง
โอ้
ห้าวันสิบวันต้องเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ขอแอบถามนิดนึงอ่ะคือสะดุดตามากเลยกับชุดเนี้ย
ค่ะ
ชุดตรงกลางนี่เลยอะค่ะ
ชุดหางนกยูงใช่ไหมคะ
ถูกชอบมากคือเป็นคนชอบอะไรที่เป็นลายหางนกยูงอยู่แล้วแล้วเห็นชุดนี้แบบเฮ้ยมันปิ๊งเลยอะอยากรู้แรงบันดาลใจที่คิดชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยยังไงคะ
พอดีไปเดินดูผ้าค่ะเห็นผ้าร้านอินเดีย
อืม
ซึ่งสวยมากเป็นหางนกยูงสีทองใช่ไหมคะทองน้ำตาลนึกถึงผ้าไหมไทยเลยค่ะผ้าไหมไทยของเรานี่แหละค่ะว่า
อื ม
ตัดผสมกับผ้าไหมไทยเปิดหลังนิดหน่อยมีหางลากอันเนี้ยค่ะจะเป็นผ้าไหมไทยข้างหน้าใช่ไหมคะ
อ่ะข้างหน้า ข้างหน้าคือผ้าไหม่ไทย
ใช ใช่ค่ะ
โหแต่มันดูแบบ
ดูหรูดูอลังซึ่งถ้าฝรั่งเห็นแล้วจะแบบ
อลังมากอะ ถูกค่ะ
ร้อง Oh my god ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยเออ
มันดูหรูมากคือข้างหน้าเรียบๆแต่ข้างหลังแบบอลังการมาก
อยาก ใช่ค่ะใช่ใช่
ในเว็บไซต์เมื่อกี้แอบเข้าไปดูมาเนี่ย
ค่ะ
แบบเนี่ยมีกี่ไซส์
เออแบบมีกี่ไซส์อันนั้นน่ะถ้าสิงคโปร์ก็จะมีเป็นเป็นไซส์อะค่ะเป็น
อืม
already to wear
อ่าโอเคค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าในเว็บไซต์ที่อ้อมโพสต์อย่างชุดเนี้ย
ค่ะ
อ้อมก็จะตัดเป็นตัวอย่างให้นางแบบใส่ถ่าย
เป็นหนึ่งตัว
ใช่ค่ะ
ไซส์มาตรฐาน
อย่างคุณพี่จะไปใส่อย่างเงี้ยอ้อมก็ต้องตัดไซส์ใหม่ให้ละ
ก็ต้องตัดใหม่ถูกไหมคะคือเท่ากับว่าหนึ่งแบบมีหนึ่งตัว
ใช่ ใช่
เท่านั้น
ใช่เพราะว่าไม่อยากทำเยอะเพราะว่า
อืม
อ่าเดี๋ยวไม่งั้นเหมือนมันต้อง
ใช่อย่างเราเดินเข้างานเนี่ยเคยโดนมาแล้วค่ะอย่างเราเดินเข้าใช่ใช่ต้องถ้าไปซ้ำกับคนอื่นเราจะไม่
ไม่อยากซ้ำเนาะ
อื
special แล้ว
มก็คืออย่างแรกเนี่ยอ่าทำความเข้าใจอย่างนี้ว่าชุดแรกที่ตัดขึ้นมาเป็นแบบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไซส์คุณอ้อมจะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมคะ
ใช่นางแบบค่ะหรือว่าคุณมีแบบในใจอยู่แล้ว
อ่า ก็นำมาให้ได้
ที่อยากจะตัด ก็นำมาให้อ้อมตัดได้หรือว่าบอกว่าเอ้ยแบบนี้เข้ากับหนูไหมพี่ช่วยออกแบบให้หนูหน่อยนะอะไรเงี้ยอ้อมก็จะออกแบบให้
อืม
ให้เข้ากับบุคลิกของเขาเลยค่ะ
จุดเด่นถ้าพูดถึงแบรนด์เนี่ย ZuZa เนี่ยคนจะนึกถึงอะไรก่อน
ลูกไม้ค่ะ
ผ้าลูกไม้ต้องเป็นของคุณอ้อมเลยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เมื่อกี้ตัวที่คุณอ้อมใส่อยู่วันนี้นะคะ มีอยู่ในเว็บไซต์เมื่อกี้เข้าไปดูมาแล้วเห็นไหม
ค่ะ มีอยู่ในเว็บไซต์ใช่ค่ะ
ติดตาม
อันนี้ special อ่ะ top สิบเลยค่ะใช่ค่ะ
special ด้วยใช่ไหมขายดีเลยแต่สวยจริงๆนะอันนี้คือผ้าลูกไม้คุณอ้อมเลือกเองเลยใช่ไหมคะ
ขายดีเลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อันเนี้ยผ้าลูกไม้อันเนี้ยมันจะเหมาะกับแบบที่อ้อมใส่ตอนนี้ แต่ถ้าอ้อมตัดให้ให้คนอื่นใส่เงี้ยอ้อมก็จะเอาผ้าลูกไม้อันเนี้ยค่ะไปออกแบบอีกแบบหนึ่งให้เขาซึ่งให้เข้ากับบุคลิกของเขา
ค่ะ อ่า คือเหมือนเป็นผ้า
อ
ใช
เดียวกันแต่ก็เป็
ื
่
นแบบที่เข้ากับบุคลิกของคน
ม
ใช่ซึ่งไม่อยากให้ซ้ำแบบ
นั้นมากกว่า
แต่ว่าซ้ำผ้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีมิสมาเลเซีย
ค่ะ
อืม
เขาจะประกวดมิสมาเลเซียมิสเวิลด์มาเลเซียเขาติดต่ออ้อมมาค่ะเขาจะขออ้อมเป็นสปอนเซอร์ชุดยาว
อืม
อื
ว้าว
ทั้งหมดรอบสุดท้าย
ม ได้งานทั้งหมด
ใช่ค่ะ
คือทั้งหมดชุดยาวที่ที่ผู้เข้าประกวดใส่
ใช่ ใช่รอบสุดท้ายอะค่ะ
โอ้โหงานใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะก็อยากทำชื่อเสียงให้เมืองไทยเนาะ
ดีจัง
โหยดีอ่ะดี designer ไทย
designer เมืองไทย
designer เมืองไทยไปไกลทั่วโลกแล้วรู้ไหมว่าเสื้อผ้าแบรนด์เนี้ยจัดจำหน่ายทางไหนบ้าง
อ่า
มีหน้าร้านไหมคะ
เออมีหน้าร้านไหมมีหน้าร้านที่สิงคโปร์ค่ะ
น่ะเห็นไหมโอ
อ้าวแล้วที่เมืองไทยล่ะคะทำยังไงดี
้
ที่เมืองไทยก็มีออฟฟิศแล้วก็โชว์รูมที่บ้านค่ะ
ค่ะหรือ
ก็คือถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากจะไปดูชุดหรือว่าอยากจะสั่งทางคุณอ้อมเนี่ยก็ติดต่อไปได้เลยที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลักการทำแบบ brand marketing หลักนี่คือผ่านทางเว็บไซต์ป่ะคะ
เว็บไซต์ค่ะ
อืมลงลงผ่านเว็บไซต์
W ใช่ค่ะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ZuZa fashion ดอท คอม ค่ะ
อ
แล้วก็
อืม
ืม
ติดตามได้ตาม Facebook
อืมก็คือ
Instagram
ก็คือมีทั้ง Facebook มีทั้ง Instagram
Instagram ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองก็
ใช่ค่ะ
นะ
คือเขาไปเลือกแบบได้เลยเมื่อกี้แอบ
ใช
ใช่
แวบ่เข้าไปดูมาเปรี้ยวมากเลยนะแต่ละแบบอะ
เนาะ
มาก
เป็นไง
ภูมิใจเนาะ
เป็นไงเป็นผู้หญิงเก่งเลยนะ
ใช
สม่สมกับธีมคอนเซปต์วันนี้เลยนะวันสตรีสากลหญิงเก
ถูกต้องค่ะวันสตรีสากลวันนี้วันสต่รีสากลวันที่แปด
ง นะเป็นทั้งหญิงเก่งเป็นทั้งผู้หญิงที่ใช้เอ่อทำธุรกิจผ่านโลกโซเชียลครบเครื่องนะ
ไม่ ไม่กลัวที่จะทำไงคะ
นี่
อ่า
มีคำคมให้เราด้วยอ่ะต้องไม่กดที่จะทำคุณพี่คะค่ะก็วันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจดีๆจากคุณอ้อมเนาะอยากทำอะไรก็ทำอยากกลัวที่จะทำ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช
นะคะถ้ายังไงเราก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญวันนี้มาก
่ ขอบคุณ
ค่ะ
นะค
ค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
Miracle ซี อี วิตามินลดสิว ผิวใส เกรดพรีเมียม วิตามินรวมสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิว ช่วยลดการอักเสบสิวทุกประเภท จัดจำหน่ายโดยบริษัท เอส เอ็ม ที Princess จำกัด